ให้กันเป็นแค่คนเคยรู้จักมารีไม่ปิดกั้นเรื่องความรัก พร้อมมีแฟนใหม่แล้ว ยิ่งโสดก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวัน สำหรับนางเอกสาวมารีเบรินเนอร์กลายเป็นสาวเนื้อหอม มีหนุ่มๆรุมจีบ ล่าสุดได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ว่ามีคนมาขายขนมจีบจริง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าตาเป็นพิเศษ และไม่เคยปิดกั้นเรื่องหัวใจลั่น เพราะมีรักครั้งใหม่เสมอ ยันไม่เข็ดเรื่องความรัก พร้อมเผยสถานะอดีตแฟนเก่าอย่างกันนภัทรจากนี้เป็นแค่คนเคยรู้จักกัน รับก่อนหน้านี้ฝ่ายชายส่งข้อความมาหาผ่านไลน์ปัดมาง้อขอคืนดี แจงที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบมองว่าไม่มีเรื่องที่จะคุยด้วย บอกเรื่องงานหากต้องทำงานด้วยกันจริงก็ทำได้เพราะเป็นมืออาชีพพอ แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควร นั่นเองล่ะค่ะ